สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ปากน้ำหลังสวน
หนูอยากไป น้ำแบบเล่น
อ๋อเดี๋ยวไปกันเนาะ
โอเค
ออกเดินทางกันเลย
มาถึงที่ไหนแล้วคะ
แม่ลงมาได้
ตล
ปากน้ำ
อ่ะ
าด
แล้ว
แม่ลงมาได้
ว้าวว้าวว้าวโอ
อันเนาะ
้
แม่ลงมาได้ว่าสีชมพู
โอ้ดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยคือเราเลือกได้
ว้าวสวยสวยทั้งนั้นเลย
มีว่าสีชมพูด้วย
อุ้ยมีว่าแบบพวกนกอะไรพวกนี้โอ้โหอยากได้นกอ่ะ
และนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปากน้ำหลังสวนแล้วนะคะ เป็นตลาดนัดยามเย็นนะคะ ทุกวันเสาร์เด็กๆนะคะ มาเที่ยวก็จะมาเจอของเล่นนะคะ ซึ่งเป็นของเล่นย้อนยุค แล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และนี่อาหารซีฟู้ด หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อว่าวกันค่ะ หลังจากที่น้องบอกว่าอยากได้เป็นลายการ์ตูนสวยๆก็เปลี่ยนใจนะคะ เอาเป็นลายธงชาติไทยแบบนี้นะคะ น้องบอกว่าเนี่ยเหมือนของเล่นเหมือนมังกรเลย น้องจะพามังกรไปเที่ยว นู่นลอยขึ้นไปบนฟ้าสูงเลยนะคะ อากาศดีลมแรงนะคะ ทำให้ว่าวนะคะ แล่นได้สูงนะคะ ส่วนน้องประดาวเลือกเล่นทรายนะคะ ไปดูกันเลยจะสนุกแค่ไหน
จะลองดูตัวนี้จะสวยไหม เอาไปเลยค่ะ จึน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  ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวดีดให้ หนึ่งสองสาม
ฮะ ได้ได้
ว้าว น่ารักแล้ว